จังสงสารผู้ชายนะแม่
อ มท่านี้แล้วคุ้นๆเหมือนท่าอุ้มเมียไง
ว้าย แป๊บนึงพี่ ดูนะคะสบู่ที่ขายเนี่ยไม่ใช่ก้อนเล็กๆนะสบู่ยูจินทำออกมาแล้วนะคะอยากให้ถูกใจคนที่สุดใหญ่
100 กรัมเลยนะ
ก้อนใหญ่แบบนี้เอา
มาก
100 กรัม
ให้
เฮ้ยผู้ชายเขาออกกล้อง
เลยนะ
อาโล่นะครับอาโล่กับพี่ธัญญาวันนี้มาลองสบู่ยูจินครั้งแรกนะครับ
หอมมาก
ให้ test ดูเอา
หอมก้อนใหญ่มากด้วย
หอมไหม
พูดแบบเป็นกลางไม่ต้องอวยไม่ต้องอวยพูดแบบเป็นกลาง
กินดี อ่ะโอเคก็ตะกี้แกะแล้วดมไม่เฉยว่าหอมแล้วเดี๋ยวมาฟอกดูว่าฟองเยอะหรือเปล่า
หอม นี่ ให้ดูจะรู้เลยว่าโลชอบดมนะ
กลิ่นหอมไหม ชอบดมดมอะไรเหรอ
หอมหอม
ดมกลิ่น
ฮัลโหล
ดมกลิ่น
อ๋อเพราะว่าอาโล่ชอบดมนี่
ฮัลโหล
หอมจริง
เอง พี่ธัญญาก็เลยชอบ
ไหน
เอากลิ่นเนี่ยผู้ชายชอบไหม
ชอบ
ผู้หญิงอ่ะ
ชอบชอบชอบ
มันใช้ได้ทั้งชายทั้งหญิงนะครับ
ดีมาก
กินได้ใช้ทั้งชายทั้งหญิงนะ
อ่ะลองดูลองดู
แสนใจแล้วก็บอกขอดูเอวพี่อาโล่หน่อยเดี๋ยวพี่อาโล่ฟอกไปฟัง เต้นเอวไปฟัง
อ่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะตะกร้าที่
กี่นาที
ถูก่อนนะครับ
ปักหมุดกดได้เลยนะคะมีสิทธิ์ลุ้นรับเสื้อแล้วก็เลือกได้ด้วย
กี่นาที
วิธีใ
ว่าอยากได้ลายเซ็นใครนะจ๊ะ
เอาให้พี่ยูฟอกให้
ช้สบู่นะครับ
แป๊บเดียวอ่ะ
ให้จมน้ำวางเลยก็ได้
อ่ะไหนลองดูซิ
ให้ เราเอาสบู่ใส่ตาข่ายตีฟองแบบนี้นะครับคือฟองมันจะเยอะขึ้นแต่ว่าปกติอ่ะไม่ใส่ตาข่ายตีฟองอ่ะมันก็เยอะอยู่แล้วแต่ว่าผมแถมตาข่ายตีฟองไปให้ด้วยก็ใช้ด้วยนะ จมน้ำนะครับที่ใช้แล้วก็ถู
ฟองเยอะมาก
ฟอกนะครับ
พี่เจนผู้ชายถูสบู่ให้กันนะ
ถูแป๊บเดียวก้อนเนี่ย
โอ๊ยทำอะไรกันนะ
ถูหลังได้ไหม
กลิ่นหอมมาก
ถูหลังได้ไหม
ถูหลัง <laughs> อาโล
ทำอะไรกัน
ดูฟองนะครับแล้วก็ถู
ผู้ชายถูสบู่ให้กันนะ
โอ้โหนี่ ผิวเนียนมากนะครับ
โอ้
มีคอมเมนต์ถามว่าเสื้อได้ทุกคนไหมถ้า100 ก้อนได้ทุกคนแต่5 ก้อนเนี่ยสุ่มเอา
ใช่5 ก้อนสุ่มเอาค่ะ
เปิด100 ก้อนนะครับเปิด100ก้อนรับทันทีเสื้อยูจินแบรนด์1ตัว
แล้วทำไมถูนานอย่างนั้นอ่ะ
มันต้องฟอกไว้ 3-5 ทีเอาฟอกฟัง
เนียน
ฟอกพลางเต้นพลาง อาโลโชว์เอวหน่อยเขาบอกอยากเห็นเอวอาโลน่ะแสน
เดี๋ยวไม่ค่อยดีแต่
หัวใจแล้ว
ยิวก็โชว์ก่อนสิ
มือไปได้
ยิวก็โชว์ก่อนสิ
เรา